แต่ว่าผมมีโอกาสได้เดินทางไปอำเภอนาหมื่นครับ ไปหมู่บ้านประมงปากนาย ไปร้านของน้องบ่าวจื่อว่าสุดเขตประเทศน่านครับ เป๋นคาเฟ่ตี้เปิดใหม่ในพื้นที่หมู่บ้านประมงปากนาย แต่เรื่องราวตี้ทำหื้อผมประทับใจ๋ ทุกคนดูเด็กๆ สองคนนี้หื้อดีนะครับ ตั๋วเล็กก็คือบ่าจายครับ อันนั้นคือสดใส เป๋นน้องของส้มซ่าตี้ใส่เสื้อสีฟ้า นั่นคือปี้สาวกับน้องบ่าวครับ สดใสกับส้มซ่า ผมประทับใจ๋มากๆ ทุกคน นี่คือเด็ก ป.1 อะ นี่คือเด็ก ป.1 ตี้พายเรือเป๋นนะทุกคน ผมไปแล้วผมยังตกใจ๋อะ เฮ้ย แบบเป๋นไปได้จาใด ผมก็เลยมีโอกาสได้คุยกับน้องๆ แล้วก็คุณครูของน้องๆ ตี้มากิ๋นข้าวตี้ร้านสุดเขตประเทศน่านครับ เด็กๆ สองคนคือคนตี้อยู่ในชุมชนในหมู่บ้านประมงปากนายแห่งนี้ ด้วยวิถีครับทุกคน ทำหื้อเด็กๆ สองคนเนี่ยนะครับ ได้พายเรือเป๋น ว่ายน้ำเป๋น แล้วก็ใจ๊ชีวิตอยู่กับหมู่บ้านประมง ผมได้มีโอกาสได้คุยกับน้องๆ ครับ แต่เรื่องราวตี้ประทับใจ๋มากกว่านั้นก็คือ แล้วก็ฮู้สึกผิดไปในตั๋วครับ <laughs> ในระหว่างตี้ผมคุยกับน้องๆ ครับ น้องๆ ก็ปาผมเนี่ย สดใสปาผมพายเรือไปนะทุกคน พายเรือออกไปเล่น แล้วก็พายกลับมา และผมลืมกึ๊ดไปว่าน้องๆ จะต้องพายเรือกลับไปบ้านตั๋วเอง ซึ่งระยะเนี่ยนะครับ ประมาณเกือบๆ 1 กิโลเมตรครับทุกคน <laughs> แล้วตี้สำคัญก็คือ เดี๋ยววันนี้คือเรื่องราวทั้งหมดตี้ผมจะมาเล่าหื้อทุกคน คือสดใสอะ หมดแฮงครับทุกคน บ่สามารถพายเรือกลับไปบ้านได้ นั่นหมายความว่าสดใสกับส้มซ่า ไปเอาเรือไปจอดอยู่ระหว่างตางอะ แล้วผมนั่งอยู่ร้านสุดเขตประเทศน่านเห็นใส่อะครับ ผมฮู้สึกอีดูขนาดนัก เลยเป๋นตี้มาตี้ไป ผมจะต้องเหมาเรือหางยาวเนี่ย เพื่อไปจ้วยสดใสกับส้มซ่า ทุกคนไปติดตามบรรยากาศกั๋นเลยครับ นี่ทุกคน ส้มซ่ากับสดใสมันอยู่ปุ้นนะ รออยู่ปุ้น นี่ปี้สาวครับ ใจ๋ดีขนาดเลยนะครับ ตี้หมู่บ้านประมงปากนายครับ ผมบอกว่าผมอยากจะไปจ้วยน้องมันนะ หมดแฮงอะครับ พายตั้งแต่โป๊ะอะ พายตั้งแต่โป๊ะตรงนั้นอะ แล้วไปอยู่ปู๊นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจ้วยน้องมัน สดใสกับส้มซ่า เดี๋ยวเจอกัน <laughs> เดี๋ยวดูว่าน้องมันจะเป็นยังไง นี่น้องชาย น้องชาย อันนี้ลูกชายพี่เปล่า เออ เรากำลังจะไปรับสดใส นี่พี่สาวครับ พี่โป๊ะพี่ขายปลาเปล่า
ไม่ได้ขายค่ะ
อ๋อ ไปหาอย่างเดียวเหรอ
ค่ะ
อ้าว ยังไงอะ หมดแรงเหรอ ทำไมมาอยู่ตรงนี้นานอะ หมดแรงเหรอครับ คือไม่มีแรงเหรอ อ่ะ ลมมันเป็นไงนะ ส้มซ่า ลมมันแรง งั้นเดี๋ยวพี่พากลับบ้านเนาะ โอเค ดีใจไหม ขอบคุณคุณพี่ก่อน ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ ส้มซ่า อาเกนถามหน่อย เมื่อกี้เป็นไง ทำไมมาจอดอยู่ตรงนี้
หมดแรง ลมแรง
ลมแรง แล้วสดใสเป็นไง หมดอะไร
หมดแรง
<laughs> หมดแรงเลยเหรอ อ๋อ บ้านเราอยู่ตรงไหนชี้หน่อย อ๋อ อยู่กับใครอะลูก
อยู่กับพ่อ
อยู่กับพ่อ
พี่สร้อย
อ๋อ พี่ฝ้าย พี่สร้อยอยู่ไหน พี่สร้อยคนไหน
นั่นไง คนนั้นที่เดิน
คนไหน คนไหนชื่อสร้อย
คนนั้นที่เดินชื่อว่าใบแพร
อ๋อ คนนั้นชื่อพี่สร้อยใช่ไหม
ไปเจอจักรยานสร้อยแล้ว
จักรยานพี่สร้อยอะ เออ นี่จักรยานพี่สร้อยครับทุกคน เก่ามาก
มาส่งหมดแรง
น้องสดใสกับส้มซ่าหมดแรง พี่ก็เลยให้มาส่งเนี่ย สดใสกับส้มซ่า สวัสดีครับ เอก สวัสดีครับ ทุกคนครับ นี่คืออีกหนึ่งครั้งของการเดินทางของผมตี้สุดแสนประทับใจจริงๆ ครับ การเดินทางมาหมู่บ้านประมงปากนายตี้อำเภอนาหมื่น จังหวัดน่าน โดยเฉพาะร้านน้องบ่าวครับ สุดเขตประเทศน่าน คงเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ตี้ทำให้ผมได้เจอความประทับใจ นี่คือการเจอเรื่องราวตี้ผมจะตราตรึงใจไปอีกนานแสนนานครับ สดใสกับส้มซ่าคงเป็นเด็กสองคนตี้การเจอกันบ่ใจ้แค่เรื่องบังเอิญครับ มันคือธรรมะจัดสรร และผมจะเดินทางกลับไปตี้หมู่บ้านแห่งนี้ แล้วก็ไปมอบเรื่องราวดีๆ โดยเฉพาะสดใสกับส้มซ่า ตี้อยากได้จักรยานมากๆ ครับ โดยพื้นที่แอเรียรอบๆ เนี่ย ชุมชนอยู่ในบนพื้นน้ำครับ บ่สามารถจะปั่นจักรยานได้เป็นปกติเหมือนเด็กๆ ทั่วไปครับ ไว้เดี๋ยวผมจะกลับไปเล่าเรื่องราวความงดงามของหมู่บ้านประมงปากนาย นี่คงเป็นอีกแค่หนึ่งส่วนเต้าอั้นครับ ตี้ผมได้มีโอกาสเจอ และผมเจื้อว่าชุมชนตี้นี่อบอุ่นและเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ตี้ผมอยากจะปาทุกคนไปฮู้จัก และก็ไปแอ่วตี้นี่กันครับ มาร่วมกันทำให้เมืองน่านเป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับทุกคน ไปด้วยกันครับ